สาเหตุที่เราทั้งหลายโชคดีพี่น้องนะที่เกิดมาเป็นอุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเหตุผลที่หนึ่งเพราะท่านนบีนี้เป็นผู้ที่ประเสริฐเลิศเลิศเลือกกว่าใครๆเราก็พลอยด้วยนะไม่เล่สมัยเล็กก่อนพี่น้องก็พลอยนามสกุลกันดอกก็ไปบ้านไหนก็ไปยอมไหนกันมาเยอะนะคนเล่โอ้นี่นามสกุลนี้ผ่านผ่านพี่น้องนะภาษาคนจะเรียกว่าอ่าเล่นามสกุลเหลียวนายไม่จับแล้วรถไม่ทะเบียนแต่ในยูนี่ไม่เลี้ยพี่น้องนะนามสกุลได้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะหมดแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องอัฟดอลุลคอลกีอะลัลอิตลากีนี้นบีอยู่นะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิจมาอะ เราที่โชคดีพี่น้องเพราะว่า สิ่งที่มักโลกที่อับดอนประเสริฐที่สุด จากบรรดาทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาพี่น้องก็คือ นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อิจมาอันอิจมอเลยพี่น้อง อัลลอฮ์สร้างภูเขาอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างมาลาอิกันอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างสรรพสิ่งทั้งหมดเพราะฉะนั้นวาญิบเราจะต้องยึดมั่นเอียติกัดในจิตใจว่า มักโลกทั้งหมดที่อับดอนประเสริฐเลิศเลิศที่สุดนั่นก็คือ ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แสดงว่าโบเราพี่น้องครับ เป็นกลุ่มบุคคลที่ได้อยู่กับคนที่ ที่สุดยอดว่าเพื่อนล่ะพี่น้อง อย่าอย่าว่าอาคิเราะห์เลยพี่น้องนอนดุนยานี่พี่น้องน้องแล่มนุษย์เรานี่ โอ้ยชานอยู่ครับผู้ลักผู้ใหญ่อ่า เดิน มันมีมีเกียรติพี่น้องเนาะสง่าผ่าเผยนั่นพี่น้องว่างานของดุนยา แต่ไปอาคิเราะห์พี่น้องครับ พวกตนในบุญไหนล่ะโอ้ยชานอุมัตทานนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไปอย่างมีเกียรติ เนี่ย ไปอย่างมีเกียรติพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นประการที่หนึ่งท่านนบีของเรานี้อับดอนดีเลิศที่สุดและคนที่สองที่รองลงมาพี่น้องก็คือท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามคอลีลุลลอฮ์ หนึ่งนบีมุฮัมมัดสองนบีอิบรอฮีมสามซุมมันกาลิมกาลิมุลลอฮ์ก็คือท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม สี่ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ห้ารองลงมาท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม อันนี้ห้าเลยพี่น้องนะ หนึ่งท่านนบีมุฮัมมัด สองนบีอิบรอฮีมสามนบีมูซาสี่นบีอีซา ห้านบีนูฮ์ ลำดับที่หกซุมมาบากิลมุรซาลีนบรรดาโรซูลทั้งหลาย ลำดับที่เจ็ดซุมมัลอัมบิยา บูนบีทั้งหลาย ลำดับที่แปดซุมมรุซุนมินันมาลาอิกะ บรรดาหัวหน้าทั้งสิบคนของเหล่ามาลาอิกะ ถัดมาลำดับที่เก้าซุมมาบากีฮิมบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหมดที่เหลือ สุดท้ายซอลูฮาอุลมุมินีน บรรดาคนซอเลห์ซอเลห์ คนดีๆจากบรรดาคนมุมินทั้งหลาย ซึ่งในลำดับที่ผมเอ่ยมาข้างต้นเรียบเรียงทั้งหมดพี่น้องครับ ท่าน อัลอิหม่ามอัลลอฮ์ก็นี่กล่าวในชะเราะห์นะเจ้าฮะเราะตุตตอฮีดนี้แกได้บอกว่า วะลัมอันนะฮาซะตรตีบฟิลฟัดลีนี้วาญิบุลอิอติกอด ลำดับการยึดมั่นดังกล่าวที่ผมบอกมาพี่น้อง ไอ้นี่วาญิบเราจะต้องยึดมั่น ศรัทธาเอียติกัด เพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ใดถามเราพี่น้องนบีมุฮัมมัดเอออับดุลที่สุดเลอเลิศและคนที่สองนี่เคยล่ะเอ๊ะไม่รู้จาน ลำดับที่สามนี่เคยล่ะพี่น้องเอ๊ะไม่รู้จานก็บอกไม่ได้ เพราะฉะนั้น ถือว่าหลักการเอียติกัดยึดมั่นของพวกเราพี่น้องครับบกพร่อง ฟะฮุวะฮารอมุมยังก็ถือว่าฮารัมเสียโดยซ้ำ อ่าเพราะเรื่องดังกล่าวนี้นี้ เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายวาญิบจะต้องเอียติกันนอยึดมั่นโดยตามตรตีบลำดับขั้นตอน สาเหตุที่เราทั้งหลายโชคดีพี่น้องนะที่เกิดมาเป็นอุมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเหตุผลที่หนึ่งเพราะท่านนบีนี้เป็นผู้ที่ประเสริฐเลิศเลิศเลือกกว่าใครๆ เราขับลอยด้วย นะไม่เล่สมัยเล็กก่อนพี่น้องก็โพรยน้ำสกุลกันดอก เนี่ย ก็ไปบ้านไหนก็ไปยอมไหนกัน มาเยอะนะคนเล่โอ้นี่นามสกุลนี้ ผ่านผ่านพี่น้องนะภาษาคนจะเรียกว่าอ่าเล่นามสกุลเหลียวนายไม่จับแล้วรถไม่ทะเบียน นะแต่ในยูนี่ไม่เลียพี่น้องนะนามสกุลได้ก็ไม่เกี่ยวแล้วนะหมดแล้วเนี่ย